นี่คือมะละกอพันธุ์เรดเลดี้นะคะ มะละกอต้นเตี้ย อายุประมาณ 2 เดือนแล้วค่ะ นี่คือมะละกอฮอลแลนด์ ลูกดกไม่แพ้กันนะคะ แต่ต้นจะสูงโปร่งกว่าค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
วันนี้ย่าย่าพาทุกคนมาดูมะละกอลูกดกที่หลังบ้านนะคะ มาเทียบความสูงกับต้นมะละกอค่ะ นี่ยืนที่พื้นระดับเดียวกันนะคะ มะละกอเรดเลดี้ออกลูกเร็วค่ะเพื่อนๆ ลูกเต็มต้นเลยนะคะ เขาเริ่มออกลูกตั้งแต่ต้นยังไม่ถึง 1 เมตรเลยค่ะ เป็นมะละกอที่ปลูกง่าย ติดผลเร็ว น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็มีข้อด้อยเหมือนกันค่ะ ข้อด้อยก็คือ เราหาซื้อต้นพันธุ์ยากนะคะ เพราะว่า เรดเลดี้ ถ้าเราไปซื้อตามห้างที่สุกแล้วนะคะ เอามาทาน ผ่าออกมาไม่มีเมล็ดเขานะคะ เหมือนกับ ถูกตัดตอนพันธุกรรมหรือเปล่า อันนี้ย่าย่าไม่แน่ใจนะคะ ต้นที่ปลูกอยู่นี้ซื้อต้นพันธุ์มาจากร้านที่เขาขายต้นไม้นะคะ ต้นพันธุ์ก็ราคาค่อนข้างสูงค่ะ อย่างมะละกอทั่วไปแถวบ้านนะคะ ต้นพันธุ์อาจจะ 10 บาท แต่เรดเลดี้ไม่ใช่นะคะ ประมาณ 20-30 บาทค่ะ คือเราขับรถไปซื้อเองนะคะ ไม่ได้ส่งออนไลน์ค่ะ เพราะฉะนั้นตัดค่าขนส่งไปนะคะ ก็จึงจะได้ต้นพันธุ์มาปลูก ช่วงที่เขาตั้งตัวใหม่ๆนะคะ ประมาณ 15 วันถึง 20 วัน ก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ ถัดไปอีก 15 วัน ก็ใส่ปุ๋ยคอกเก่านะคะ โดยโรยรอบๆทรงพุ่มค่ะ ถัดไปอีก 15 วัน อันนี้กะเอานะคะ ไม่ต้อง 15 วันเป๊ะ ก็ใช้ปุ๋ยมูลไก่นะคะ โรยรอบๆทรงพุ่มเหมือนกัน เขาก็เริ่มติดดอกและก็ติดผลเช่นนี้แหละค่ะ ที่บ้านใช้มูลไก่แกลบนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ปลูกนะคะ ต้องรดน้ำอย่างน้อยวันละ1ครั้ง หรือ2ครั้งก็ได้ค่ะ มะละกอเป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะ แต่อย่าให้น้ำขังที่โคนต้นค่ะ ตรงที่ปลูกมะละกอนี้นะคะ จะมีแดดประมาณครึ่งวันค่ะ เพราะจะมีร่มของต้นไม้อื่นบังไว้บ้างบางส่วนนะคะ เรดเลดี้เป็นการออกลูกครั้งแรกนะคะ ก็ยังไม่รู้เลยว่าลูกเขาจะมีรสชาติหวานอร่อย ตามคุณสมบัติของเขาหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเมื่อไหร่ได้ทานลูกแรกย่าย่าจะถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่จะให้เพื่อนๆดูคือมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ ต้นนี้รูปร่างสูงโปร่ง เพราะตรงนี้มีต้นไม้หลายชนิดนะคะ และที่มีความพิเศษก็คือ ต้นนี้เขางอกขึ้นมาเองค่ะ แถวบ้านจะมีต้นไม้งอกเองเยอะนะคะ พอเขางอกขึ้นมา พอเราเห็นแล้วว่าเป็นต้นมะละกอ ก็จะไม่ถอนทิ้งค่ะ เว้นไว้ เวลาถอนหญ้าตรงอื่น ก็จะเอามาล้อมที่โคนของต้นมะละกอต้นนี้ไว้นะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้ โดยใช้ปุ๋ยคอกสลับกันระหว่างมูลวัวและขี้ไก่แกลบค่ะ เขาก็เจริญเติบโตและออกลูกมาดกเช่นนี้เลยค่ะ นี้เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เองนะคะ และที่ลูกแหว่งเช่นนี้ก็เป็นเพราะธรรมชาติเหมือนกันนะคะ คือสัตว์เล็กๆมาแอบกินนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกันนะคะ ยังไม่เคยเห็นตัวเลยค่ะ อยู่ๆมะละกอหายไปหมดเลยทั้งลูกนะคะ เหลือแต่เปลือกหลอกตาอยู่นิดนึง นี่คือผลมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ผิวสวย ลูกกระทัดรัด เหมาะที่จะทานหมดภายใน1มื้อเลยค่ะ หากเราผ่าดูข้างในนะคะ ก็จะมีเมล็ดสามารถเก็บเอาไปทำพันธุ์ได้ค่ะ เนื้อมะละกอจะมีสีเหลืองอมส้ม มีรสชาติหวานอร่อย มีกลิ่นหอม หากเราปลูกเอง เก็บตอนสุกค่ะ แล้วไปปอกเปลือก รับประทานได้เลย จะอร่อยมากค่ะ จะได้รสชาติของมะละกอเต็มที่ มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆ ก็ปลูกผลไม้ที่มีทรงพุ่มไม่กว้างใหญ่เกินไป ไว้รับประทานผลกันนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย